OPPO ได้เผยแพร่รุ่นต่างๆ ของเมือง Find X เก้า Series ที่มีกล้อง Hasselblad ที่มีความละเอียดสูงสุด สองร้อย เอ็ม พี รุ่นใหม่นี้มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงพร้อมกับเทคโนโลยีที่ใหม่ในแต่ละข้อมูลด้วยการใช้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ และเทคโนโลยีกล้องที่พัฒนาขึ้นทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่มีความสามารถในการปรับปรุงภาพที่ดีทำให้เป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพสูงและมีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีคอว หามสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถใน การถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพ และวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอโท นี่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพ สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้ เอ เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่อง มือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงทำ